ร้อยเก้าสิบคนเขาขำเธอไม่หยุดเลยรู้ไหม ว่าเธอไปไปหนักไปขั้นไปบนไปบานอะไรฉันงงกับเธอไปหมดแล้วนะคุณพี
ไปบน บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอยู่นู่นค่ะกำลังช่วยทำ
แล้วน้าไปอยู่นู่นเหรอ เออบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหนักแล้วเขาบอกเขาตลกเขาขำจนน้ำตาซึมกันหมดแล้วว่าเออมิติใหม่ของการง้อคือการบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่บ้านไง ว่าบน บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนี่แหละ ว่างครับจะให้ไปรับเหรอ
ก็โสดไง ก็เขาพูดอยู่
ซื้ออุปกรณ์การเรียนไม่โสดไม่โสดครับไม่โสดซื้ออุปกรณ์การเรียน
เอออย่าใจร้ายนะ มันไม่ให้โสดให้ทำยังไง
ได้ได้ได้กลับมาบ้านก่อน
ก็คุยกันไปตอนสิบเอ็ดโมงแล้วอะว่าจะโสดอะ
เอ็ม แอนด์ ที คือที่ไหน
เออ เอ็ม แอนด์ ที คือที่ไหนอะเข้าใจปะ
ไม่ให้โสดไม่ให้โสด
โสดทิปไง
ไม่ให้โสด
เห็นไหมคนก็หาว่าฉันโสดทิปอะ
โสดไปหกชั่วโมงเต็มครับ
โสดจริงๆเอาถามมาโสดจริงๆคุยกันตกลงกันดิบดีอีดอกมัง
โสดจริงโสดไปหกชั่วโมง
โสดไหม
แม่พิกัดเสื้อ
น่าจะอยู่กับเมีย
เป็นเกงเปล่า
จำไม่ได้ละ
โสดไปหกชั่วโมง
ชื่อชื่ออันนี้ชื่อยี่ห้ออะไรนะนับ ทานตอนท้องว่างดีที่สุด
มีป้ายไหม
ดีที่สุดพี่แอปเปิลสวัสดีพี่แอปเปิล I love you นะเข้าใจปะ
มาก
เนี่ยโสดหกเจ็ดชั่วโมงไงเออโสดทำยังอะไรกระเป๋าไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้
โชโกโชโกโชโกเหรอ โชอีโก้เหรอ
มีแต่คนบอกว่าไม่ให้โสดว่ะโสดหกชั่วโมงก็ตามคอนเซปต์อะไรอะแม่แพทแปดอะไร แปด จี
เค็มมาก
เปิดปิดเร็ว
โสดหกชั่วโมงแล้วก็เปิดใหม่เลย
โสดกระปิดกระปอยไง
อ่ะแล้วอันนี้สรุปคือยังไงหนูเพิ่งมาเมื่อกี้เป็นแม่ครัวทำกับข้าว
ฉันจะโสด เธอฉันจะโสด คนในนี้ก็บอกไม่ให้กูโสดส่วนอีนี่ไปบนล่าสุดไปบนแล้ว แล้วขอบอกไม่ให้โสดบอกว่าโสดหกชั่วโมงพอแล้วแล้วคนก็เลยมาหาว่าโสดทิพย์ ไม่ได้อ่ะจริงๆตอนสิบเอ็ดโมงของวันนี้คุยกันแล้วเราคุยกันเลยจริงจังเลยถึงได้ลั่นวาจาออกไป
ว่าโสดใช่
ว่าโสดพอคุยกันแล้วอยู่ดีๆนางก็ เดินทางมาพูดคุยอ่ะ
ขอโอกาส
อยู่ดีๆนางเออนางก็เดินทางมาพูดคุยอ่ะ
เดินทางมาพูด ขอโอกาส
แล้วก็มาขอโอกาสหน้าไลฟ์แล้วกูจะแล้วคน
แล้ว give a chance ไหม
แล้วคนก็มาแบบแม่ให้โอกาสเธอเอ็นดูเขาอย่างเงี้ย
แล้ว give ไหม แล้วพี่เต๋าถามว่า give a chance ไหม
give a chance ไหม
เนี่ยไม่ให้โสดไม่ให้โสดรักกันนะอย่างเงี้ย
แล้วพี่เต๋าถามว่า give a chance ไหมอ่ะ
Give a chance ไหมล่ะ
give ไหม
เอ้ามองหน้าทำไมหนูไม่ได้เป็นเมียมันนะ
รอก่อนฉันขอดูก่อน
โอ้ได้ได้ก็ไปฮอตพันแล้วนั้นเมื่อกี้บอกว่าถ้าขายของดีจะจะให้โอกาสนะ
ฮอตพันแต่จ่ายไม่ถึงพันหรือเปล่าแม่ถาม
โอ้
เช็คให้แล้วจ่ายให้หมดแล้วเนี่ยจ่ายหมดเลยนี่โอนจ่ายไป
ย อุ้ยทำไมพวกเธอมันน่ารักจังวะ
ห้าร้อยสามสิบสองออเดอร์
อย่าโสดเลยแม่เอสไปไหนอีกสามสิบนาที
ยังไม่ถึงพัน
อ่ะโอป้าจะลงมา
ครับ
เดี๋ยวโอป้าจะลงมาแม่ เดี๋ยวต้อง พี่พ่อแอบดีใจนะเห็นเออนับ
ว่าพี่แพ้
เข้ามาสิ
ไม่เอาเดี๋ยวทัวร์ลง
ทำไมอ่ะทัวร์ไม่ลงเธอก็ต้องมาพูดสินับ ว่าเธอรักฉันมากเธอห่วงฉันมาก
ก็ทัวร์เข้าข้างพี่อ่ะ
เธอ ไม่เข้าทัวร์เขาเข้าใจแล้วว่าให้พีง้อ
ไม่แล้ว อธิบายแล้ว
ล่าสุดบนกับนับมาเลยเห็นไหม ไม่ต้องร้องลูกมา
ใครร้อง
สรุปพออีนับ
กูก็พูดไปเรื่อยกูปั่นอยู่แล้ว
อีนับเข้าไรปุ๊บหยุดนับออกไป
จริงเหมือนเมื่อกี้
ไม่ได้ เขาอะเหตุผลหนูลูกที่หนูแบบโวยวายเพราะหนูรักพี่แพทม
เอามาพี่นัทมา
จริงเพราะว่ารักมาก
าก อ่ะเธอต้องต้องพูดเรื่องนี้ละเขารักฉัน
ใช่
เขารักฉันมาก
เพราะว่าเรามีกันอยู่เท่านี้
แล้วอยู่ดีๆ อยู่ดีๆมีคนมาด่าพี่สาวเขาอะเธอเข้าใจปะ
ใช่ ใช่
อยู่ดีๆมีคนมาด่าพี่สาวเขาต่างๆนานาซึ่งอีเนี่ยรู้ดีที่สุดว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรเขาก็เลยพยายามจะปกป้องแต่คำพูดของมันอะมันเป็นเด็กที่พูดไม่รู้เรื่องตั้งแต่เด็ก
ใช่ ไม่หนูเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วไง
มึงเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องปากเปาะปากเบาแต่เด็กคนก็ไปทัวร์ลงมันอีกมันก็เสียใจว่าเอ้าฉันต้องการที่จะโปรเทคพี่ทำไมคนไม่เข้าใจ
คือหนูอะพูดในฐานะที่อยากจะ
แต่พี่กับแต่
support พี่แพทไงว่าแบบไม่อยากให้ใครมาว่าพี่แพทโดยที่ไม่รู้เรื่องเพราะว่า
แค่นั้นเลย เห็นไหมลุยค่ะน้องนาบสู้เห็นไหม
เออสู้บอกเขาว่าส่งส่งหลักฐานทุกอันให้ทนายแล้ว
เออ เออแล้วที่สำคัญเขาสองคนเนี้ย รักกัน เพราะเวลาอีนี่ลำบากก็โทรหาอีนี่ส่วนอีนี่ลำบากก็โทรไปร้องไห้กับอีนี่พื้นเพแล้วอีสองคนนี้รักกัน
เออ
แต่แสดงออกกันคนละแบบเข้าใจปะเอ็นดูรักกันค่ะเห็นไหม จริงๆคือบ้านเราเป็นอย่างนี้บ้านเราเป็นเรียลลิตี้สุดๆเรียลลิตี้คือตีก็ตีต่อหน้าไลฟ์รักก็รักล่าไลฟ์
เรียลลิตี้สุด
จริง
พูดอะไรก็คือพูดเพราะเรารู้ว่าคนน่ะเอ็นดูพวกเราทั้งหมด
เดี๋ยวจะเปิดช่อง YouTube เป็นคาเดเชียนแล้ว
อยู่ในนี้
ๆจริงยิ่ง
ค่ะใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
กว่ายิ่งกว่าคาเดเชียน
ใช่
เออบางทีอะสิ่งที่นะมันแสดงคือมันเป็นเด็กอย่างนี้มันแสดงอย่างนี้กับทุกคนในบ้านเป็นคนปากกับใจไม่เคยตรงกัน
ฟานิดาละ
เนี่ยสุดท้าย รักกันแต่ต้องตีกันไม่รู้เป็นอะไร
เป็นคน ปากอาจารย์มันไม่ตรงพี่แพทสวยไหม
ไม่ตรงกัน สวย
ไม่สวย
ไม่สวย รักกันเขารักกันแต่ว่าวิธีการแสดงส่วนไอ้นี่ จมูกเน่าไอ้นี่เป็นคนพาพาไปจนพยาบาลคิดว่าเป็นผัวเมียกันส่วนอีนี่ทะเลาะกับอีนี่โทรไปร้องไห้ให้อีนี่ช่วยมาคุยอีนี่ก็โทรมาว่าสงสารพี่พี่แพทให้โอกาสวะ แต่เวลาแสดงออกเนี่ยอีดอกเกตดึงเข้าใจปะ เกตดึงทำมาเป็น
หนูไม่ได้ดึงแต่คือคนน่ะด่า
ไหมฟิลเลอร์แหละดึง
ฟิลเลอร์
เออฟิลเลอร์แต่คนน่ะมาด่าแบบไม่รู้เรื่องไง
น่ารักเออเข้าใจไหมรักกันบ้านเราเป็นอย่างนี้ตีกันรักกันหยุมหัวกันแต่สุดท้ายคือปลายทางเลยนะ เรารักกัน
ยังไง
เรารักกันแม่ เออเข้าใจป่ะรักพ่อใช่มันเนี่ยมันนั่งยิ้ม
คุย คุยกับพี่นัทแล้ว
เห็นไหม
ขอโทษแล้วนั่นแหละ
เอ อ
เรื่องราว
เรื่องราวเห็นไหมรักกันเธอนับสวยมากเออทำไมวันนี้มึงสวยจังวะมึงไปเจอผู้มาเหรอ
ให้ไปรอรับไอเลสตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
แล้วไปรับลูกกูต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ลงรถด้วย
แล้วไปจอดรถที่ไหน ไปจอดรถที่ไหน
จอดข้างๆโรงเรียน
อืม
เรามีคนเฝ้าบนรถใช่ไหม
ฉันจอดแล้วเต่า
อืม
เอาพี่เต๋า
ลงไปรับ
เต่าวิ่ง
ลงไปอ๋อ
ตอนแรกยามกักตัวใช่ไหมอยากกักตัวไอ้เต่านึกว่าอีอะ
ลักพาตัวเด็ก
ลักพาตัวเด็ก
นะครับ
ไม่หนูด่ายามแล้วแล้วยามก็ไม่ให้ขนมเข้าโรงเรียน
ทุกคนบอกว่าพ่อพีแก้บนก่อน แก้บนก่อน
ใช่เดี๋ยวว่ารอพอสออกมา
เดี๋ยวต้องรอก่อนรอหลานคนโตก่อนแม่แต่ตอนนี้ฮอตแล้วตะกร้าหนึ่ง
รอพอสกลับมาครับ พอจะให้พาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
ส่วนใครอยาก รู้เรื่องนับ นับกับพี่อาร์ตพรุ่งนี้ รอได้ไหมนะ
ไม่ได้พักเลยเนอะ หมายถึงหนูว่าโดนด่าไม่ได้พักเลย
คนมา เขาบอกรักนะเห็นไหมเลสเรียนพิเศษอีกสามสิบนาทีลงมา เออเนี่ยเราดูออกเลยว่ารักกันน้องนับน่ารักรอไม่ไหวรอได้ไหมพรุ่งนี้เธอมาคุยกับฉันหน่อย
เออต้องแล้วแหละ
ฉันเห็นเธอลงคงลงคลิปอธิบายกันใหญ่โตเลยฉันงงไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว
ฉันฉันกับฉันกับคุณพีก็อยู่ทริปอิตาลีฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ ฉันก็อยู่กับเธอที่ทริปอิตาลีนั่นน่ะเธอต้องเล่านะพรุ่งนี้พวกเธอเข้ามาได้ไหมพรุ่งนี้พวกเธอนัดกันเราสามคนมาเจอกันพรุ่งนี้ได้ไหมได้ไหมเนอะ
งง งง จริง
เธอต้องเล่านะเออน่ารักทั้งบ้านเลยอุ้ยขอบคุณมากแม่แพทห้ามโสดนะเนี่ย คนจะโสดก็ไม่ให้โสดเนี่ยสงสารคนข้างหลังเหรอว้าย
ไม่ได้ห้าม
ช่ำ
ห้ามโซ
แต่ตอนนี้
ฮอตพัน
พรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้สี่โมงได้ไหม พรุ่งนี้ต้องนัดกันอย่างนี้นะ เขาบอกว่าถ้า สาม เอ็ม กอดกันสามคนเลยได้ไหมได้ มาหัวใจสามล้านเข้านั้นไม่ต้องสงสารพี่พีแล้วลูกพี่พีเขาล่าสุดก็คือไปบนบานศาลกล่าวอะไรใดๆเลย
สรุปเขาไม่เลิกกัน
โอ้ฉันก็บอกให้พีหนีไปก็ไม่หนีเนี่ยก็กลับมาอีกแล้ว
เขาบอกว่าอาร์ตหนีไป
โอ้แต่พี่อาจต้องหนีไป
เออพี่อาร์ตต้องหนีไปก่อน
พอนาก็หนีอยู่เหมือนกัน
พอนับก็หนีอยู่เหมือนกัน
เออพอนับก็หนีอยู่เหมือนกัน
หนีชาวเน็ตอยู่เหมือนกัน
สั่ง พีดูแววตาแววตาเมื่อกี้ไงเศร้า
ไม่รักก็ไม่ควรยื้อเอ๊ะนี่ไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นไลฟ์
เขาเออเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเพราะเราไลฟ์ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วไง บางทีหนูอ่านเม้นโดยรวมก่อน <laughs> เม้นโดยรวมเขาไปทิศทางไหนแล้วหนูก็ไปเม้นตรงนั้นต่อจากเขาเข้าใจปะเออเราจะได้แบบเขาเรียกอะไรนะไปในทิศทางเดียวกันแม่สามอุ้ยสามล้านแล้วรอคุณพี่พี่ก่อนรักกันเดี๋ยวเลย มารวมหัวใจเขาบอกว่า สาม เอ็ม แล้วอะกอดกันสามคนได้ไหม
เขาตกทะเล
สัตหีบอะนะ
นี่กอดกันสามคนเย้มีคนบอกว่าพี่หนีไปใช่พี่หนีไป
ไม่หนี
พี่หนีไป
ไม่หนี
เฮ้ยนับหนีไป
แล้วก็
หนี
หนีไปไหนล่ะ
ตอนนี้ขึ้นฮอตไม่ไหวแม่เอ้าสามจุดหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามา
เอ็ม แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามา
เขามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แข็งมาก
เขามาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามกอดกันสามคนค่ะ โสดเหรอคะ
ไม่ครับ
ตอน ใช่โสดค่ะโสดไปอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ตอนนี้เขากำลัง
หกชั่วโมง
เขากำลังง้ออยู่ค่ะชาวเน็ตบางคนใช่ชาวเน็ตบางคนคืออะไร ไม่ได้อ่านหรืออะไรนะอ่านสิชาวเน็ตบางคนอะไรอ่านไม่ทันชาวเน็ตบางคนยังคิดไม่ได้ยังวุ่นวายนี่ไง
จริง กับชีเออจริง
คอมเมนต์นี้ดีปะล่ะนะ
แล้วแขกไปลงต๊อกต๊อกนะหนูอยู่ใน
จริง
เออ
กลุ่ม
รักกันนะเออไม่โสดนี่ไง
กูเห็นแล้วเมื่อกี้เนวดายเนี่ย
Never die อยู่แล้วจอกจอก
กูอยู่ในกลุ่มนะ
I love you เออ
เออ
จริงๆไม่ได้โสดคอนเทนต์ ตอน สิบเอ็ดโมงคุณเขาอะยอมรับชะตากรรมเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเดินออกไปพอเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บเขาเดินกลับเข้ามาค่ะ
อืม
หกชั่วโมงค่ะเขาเดินกลับเข้ามาเข้าใจปะโสดวันเขาบอกเหมือนหนูเลยโสดวันละห้าชั่วโมง โสดแล้วก็ไม่โสดอ่ะพอผู้ชายไม่เอาไม่โสดอีกแล้วอย่างนี้ไงเข้าใจปะสรุป
อร่อยอยู่นะ
โสดจริงไหมจริงก็โสดก็ตอนนั้นก็คุยกันแล้ว อีนี่เขาก็ยอมรับแล้วว่าเออเดี๋ยวนู่นนี่อยู่ดีๆก็เนี่ย มาขอร้องว่าอย่าโสด แล้วบวกกับพี่ๆมาเม้นอีกว่าอย่าโสด
อืม
อืมสามจุดหนึ่งแล้วต้องกอดกันแล้วสามคนน่ะ แพทนับพีอ่ะเรามันคือวีอะไร
We are family.
นี่เป็นไงล่ะสดใสเลยล่าเริงเลยเป็นสดใสเป็นล่าเริง
อื ม เมื่อกี้ยังซึมอยู่เลย
รักเลยอ่ะแม่กอดไวๆเลยแม่
ปีหน้าเหมือนส้วม
ได้กอดเลยเพราะตอนนี้ฉันภูมิใจไม่ไหวว่าตะกร้าหนึ่งของฉันน่ะมันไปไกลละ
เก้าเก้าเก้า
มันไปเก้าเก้าเก้าบวกแล้วแล้วมันกำลังจะหมด
ครับ
เธอฉันรักพวกเธอตรงนี้ฉันรักพวกเธอ
โสดโสดเท่ากับรักพี
ฉันคือใครแม่แพทอะไรแม่แพทแปดอะไร แปด จี
แม่
เอวเหรอ
แม่แพท แปด จี หนูก็เคยอยู่ในในช่วง แปด จี ของแม่นี่
แม่แพทของน้องพี
ที่แม่เปิดช่วงตอนลอยกระทงตื่นเช้ามาแม่ปิด
อ่า แล้วนี่ใกล้ลอยกระทงแล้วนะรู้ยัง
เฮ้ยทำไมฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ตอนช่วงลอยกระทง ตอนนั้นก็เกิดช่วงเนี้ย
แต่ปีนี้เขาไม่ลอยแม่
พฤศจิทำไมอ่ะ
เขาลงมติกันว่ามันสกปรก
ปีนี้ไม่ลอยกระทงหรอ
เขาว่ากัน
ก็ลอยออนไลน์จบจบแต่อยากดูพลุว่าแค่ขอดูพลุ
ไม่เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
แค่นั้น
ปีนี้ลอยกระทงไหมคะ
แค่ขอดูพลุ
เขาเหมือนลงมติกันว่าแบบมันแบบพอลอยเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามามันแบบ
มันเละเทะเป็นขยะ
งั้นขอดูพลุเพราะอยากดูพลุ
ไปดูที่ไหนอะจองที่ไหนดี
นี่ซินซาลินซาลินซาลิด
เออจองยัง
ยัง
เออ
จองเลย
จอง
ต้อง
ล่วงหน้า
เลย
ต้องโรงเรียนคอนเน็กรุ่นนี้
เออเขาบอกไม่มีข่าวเรื่องลอยกระทงเลยปกติเขาจะโปรโมทเรื่องลอยกระทงใช่ไหม
ไม่มีตอนลง ใช่
อ้าวลอยปกติลอยปกตินะแม่
ไม่เหมือนเขาลงมติกันอยู่ว่าแบบ
อ๋อยังไม่สรุปอ๋อยังยังไม่มีข่าวอ๋อ
ใช่ แต่ว่ามติเป็นเอกฉันท์นะว่าเขาไม่อยากให้ลอยเพราะว่ามันสกปรก กว่ามันจะย่อยสลายอ่ะมันธรรมชาติก็จริงแต่กว่ามันจะย่อยสลายมันใช้เวลานาน
หรอ ก็หลายวันเออก็เป็นไข่น้ำมันเน่าใช่
น้ำมันเน่า
ใช่
ไหม
ให้ต้นกล้วยมันได้ออกกล้วยแล้วทำกล้วยบวชชีให้เรากินเถอะ
อ่ะอีข้างหลังอีข้างหลัง อีข้างหลังรอกอดเราสองคนพี่น้องอยู่ พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสอง สาม
เออแคปรูปนี้แล้วไปลง TikTok นะ
เรารักกัน
แล้วคนที่ด่ากูอะพี่
เขาไม่รักเรา
ใช่ น่ารักแคปแล้วหนึ่งเนี่ย เห็นป่ะ
กูก็แค่แอคหลุมไปด่ามึงเหมือนกัน
มึงอะนะ
อีนี่มันร้าย
อยู่แล้ว
ก็แคปยัง
ไปเจอกันในชั้นศาล
แคปยังอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปอธิบายหน้าบัลลังก์เอานะ
แคปยัง
ได้
เออ
แล้วเซ็นมอบอำนาจมา
ตะกร้าหนึ่งให้นมลูกทานได้ไหมจริงๆอ่ะมันมีกูต้าแม่ ก็เลยกลัวลูกแม่จะขาว แต่ถ้าแม่ไม่ติดหนูก็ไม่ติดแม่ แคปแล้วนะคะ ขอบใจมาก